สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำนะครับ เป็นแอป ทำเงินได้จริงนะครับ สำหรับแอปนี้ ขอโทษครับ สำหรับแอปนี้จะมีอยู่2ประเภทนะครับ คือ เล่นทดลองกับเล่นเงินจริงนะครับ เงินจริงก็จะ มีห้องที่เขียนว่าห้องโก นี่ครับ3อันข้างล่างนะครับที่เรียกว่าห้องโก ส่วนที่ไม่มีคำว่าห้องโกแปลว่า เล่นทดลองนะครับ ชิปสีชมพู คือ ชิปเอาไว้เล่นทดลอง ชิปสีทอง ที่ขึ้น12เหรียญเนี่ยครับ12เหรียญก็12บาทนะครับ แต่ถ้าคุณอัพเป็น VIP คุณจะมีสิทธิ์ ธนาคารนี่ครับ คุณจะใช้ธนาคารได้ สามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับ สำหรับแอปนี้ก็ มี2ประเภทนะครับ เล่นฟรีๆ เล่นฟรีๆก็ได้นะครับ นี่ครับ เติมเงินครั้งแรก30บาท ได้รับสินค้ามูลค่า100บาท ก็ตามนี้เลยครับ เติม30ได้ 1,700,000 ชิปนะครับ กับ10โก แล้วค่าโทร9บาทนะครับ ก็สำหรับแอปนี้ มีหลายอย่างครับ แต่ ท่านจะเล่นเงินจริงได้นะครับ ท่าน แค่เติมเงินเข้าไปนะครับ31บาทนะครับ เพื่อให้อัพเป็น VIP แล้วจะมีธนาคารนะครับ แล้วนี่ก็คือเลเวลครับ VIP การเล่นจะได้เลเวลตามนี้นะครับ ระดับเลเวลก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอโทษครับ รางวัลกันได้นะครับ เลเวล5นะครับ ก็จะได้ที่5โกนะครับ เลเวล10ก็จะได้อยู่ที่8โกนะครับ ส่วนชิปนี่เป็นชิปทดลองเล่นนะครับ แต่ชิปทดลองเล่นสามารถโอนเป็นเงินจริงได้นะครับ ให้ติดต่อไปทาง LINE ครับ แล้วก็ การเติมเงิน ให้ เติมผ่านตัวแทนเนี่ยครับสำหรับชิปสีเหลือง ขอโทษครับสำหรับชิปสีชมพูนะครับ ให้ ติดต่อไปทางไลน์นะครับ เพื่อแลกเป็นเงินได้นะครับ ผมไม่ได้แลกนะครับ ผมจะเล่นเป็นเงินจริงเลยนะครับ เป็นเหรียญสีทองนะครับ เอาไว้ ผมเป็น VIP เมื่อไร เดี๋ยวผมจะอัพลงให้ดูอีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำอยู่2อย่างนะครับ คือ เครดิตเล่นทดลองกับเครดิตเงินจริงนะครับ ให้ท่าน ทำการ ผูกบัญชีครับ เบอร์โทรนะครับ ท่านจะได้ 20 บาท ทันทีเลยนะครับ เมื่อท่านผูก บัญชีเบอร์โทร และท่าน เติม อัพเป็น VIP นะครับ 31 บาท ท่านจะได้ VIP 1 และท่านจะมี เครดิต เข้ามาเล่นนะครับ และท่านจะมีธนาคารถอนได้นะครับ ก็สำหรับแอปนี้ ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณ